สวัสดีค่ะ ปิดแมสได้มาจากข้างนอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าจ๋า แอนแอนแอน จากหยังเกาะอันนี้หา จากห้องหยังเกาะ ห้องเสื้อหยังเกาะ ร้านลาวค่ะ คำหยังเกาะ ฮะ
คำแก้ว
คำแก้ว แม่นี่เบิ่งได้นี่
แต่อีหยัง เรือนคำแก้ว
เออ เรือนคำแก้ว
เฮือนคำแก้ว จังหวัดน่าน อีหยังสักอย่างเนี่ย
เป็นหยังจะว่าเรือนคำแก้วจังหวัดน่าน ป้าจ๋าจะมาอวด อวด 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 แตนแตนแตน สวยงามมากค่ะ เห็นเขา CF กับ CF นำเขา นี่ อุ้ย นี่ถูกใจ ถูกใจ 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 นี่ นี่
แกะให้ดูเลยจ้ะ
นี่ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งเด้อจ้า ว่ามันคืออีหยังเจ้า เขาว่า นี่ ป้าจ๋า เอฟผ้าถุงมาแบบสวยงาม สวยงาม เด้อ เด้อ ยืนให้เบิ่งหน่อย
ๆ หอมพร้อมเด้
โอ้ย เพิ่นอันน่ะมาเรียบร้อยแล้วนี่ เบิ่งเพิ่นยืนเฮ็ดอันน่ะนะ เป็นไรก็งาม งาม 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 เดี๋ยว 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 ป้าจ๋าสิให้เบิ่งความสวย ความสวยเนาะ ความสวย ป้าจ๋าได้มาจักผืนก็นาง
เจ็ด
เจ็ดผืนเลยนะคะ
เอฟเก่งจ้า ป้าจ๋า
สวย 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 สวย
7 วัน 7 สี นี่ 7 วัน 7 สี
นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ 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 เดี๋ยวเด้อ โซ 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 บ่แม่นอันนั้นดอก ป้าจ๋าเห็นเพิ่นเพจเพิ่นไลฟ์สดขายนะ เพิ่นเข้าไลฟ์ตั้งแต่ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วนะเนาะ
ไลฟ์หลายเวลา
เออ แม่น อุ้ย ผืนนี้ถืกใจ ป้าจ๋าชอบเรียบๆ นี่ นี่ มักหยังมักที่สุดก็คือนี่นะ นี่ นี่ นี่
ตีนซิ่น
ตีนซิ่นนะ บ้านเฮาเอิ้นตีนซิ่นเด้อ อันนี้ค่ะ ชายผ้าถุงหั้นนะ ชายผ้าถุง แต่เพิ่นเว้าอีหยังกีบบัวกีบเลื่อยหยังก็บ่ฮู้ดอก ป้าจ๋าเอิ้นบ่เป็น นี่ อู้ย สวย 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 นี่ สวยงามมากนะคะ ถ้าเต็มโตเนาะค่ะ มันสิมีแบบไซส์รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่เลย นี่ แต่อันนี้บ่ทันเนาะ ที่เพิ่นอันใส่อันข้างในหั้นนะ นี่ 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 สวยงามมากค่ะ ป้าจ๋าอยากได้แฮง เป็นหยังจั่งว่าป้าจ๋าอยากได้แฮง มันสวย มันสวยจากเรือนคำแก้วนะคะ จังหวัดน่านเด้อค่ะเด้อ ป๊าด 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 ป๊าด
อันนี้นะ
เออ สวย
แม่อยากเฮ็ดคือเขา
นี่ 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 งามเนาะค่ะเนาะ ป้าจ๋าก็เลยแบบว่า ป้าจ๋าก็บ่แม่นซื้อบ่อยๆ เด้อจ้ะ ป้าจ๋าก็บ่แม่นเวอร์วังอลังการนะ แบบว่าเห็นแล้วเพิ่น ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้มันมีวิกฤตเนาะ เพิ่นก็เลยเอามาขายแบบลดนะ เข้าไปเบิ่งได้เด้อ เพจเพิ่น โอ้โห สวย สวย สวย
นี่ดิ้นเงินนะ
เออ นี่ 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 นี่
ดิ้นเงินดิ้นทอง
เออ อู้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ สำหรับคนไซส์ใหญ่แบบเนี้ยนะ แต่แบบป้าจ๋า เวลาป้าจ๋านุ่ง ป้าจ๋าก็จะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ แบบนี้หั้นนะ เนี่ย
สวยจ้า
หรือว่าสิเอาไปเป็นของฝากก็ได้ ป้าจ๋ามีโครงการว่าสิเอาไปฝาก สิไปฝากคนใกล้ชิดอะนะ ปุ้ย เออ นี่ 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 หมายถึงว่าสีแบบนี้นะ นี่ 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 เฉพาะสีแล้วก็ แต่ว่า
สีเบิด แม่อยากได้ ซิ่น
เออ นี่ อุ้ย สีสวยมากอันนี้ นี่ป้าจ๋าชอบอันนี้ นี่ นี่ พี่น้องป้องปาย ผ้านิ่มมากนะคะ ผ้านิ่มอีหลี ผ้านิ่ม สมราคา ผ้านิ่ม เพราะว่าป้าจ๋าเคยไปถามตั้ง 400 พุ้นเด้ แพง
เออ แม่ต้องพื้นออกมาแบบนั้นล่ะ คืองาน แล้วแม่ก็ลองหุ้ม หุ้ม นี่ หุ้มเขาก็โตะ เออ
เบิ่ง หุ้มแบบเพิ่นหุ้มอะนะ หุ้ม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
แต่แม่ตัวน้อย
เออ ป้าจ๋าตัวน้อย แล้วก็จะเฮ็ดแพะแวะแบบนี้ <laughs> มันสวยเลยแก นี่ สวยค่ะ นี่ โอ้ย สิได้ไปงานสิได้เด้ งานแต่งใส่เนาะ แต่ หอม เขาเอาน้ำมาให้เรียบร้อยเนาะ
เขาอบอีหยังบุ
เออ อบอันนั้นมาหนึ่ง
อบควันไม้บ่ เขาเอิ้นเนี่ย
เออ หนึ่ง สอง อุ้ย สีนี่ค่ะ นี่ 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 สวย
นี่ แต่แม่มักตัวนี้
เออ นี่ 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 นี่
สวยจ้า
นี่ ป้าจ๋ามีโครงการว่าบ่แม่นสิเอามาใส่เจ้าของพร้อม เพื่อสิไปฝากพี่ฝากน้องหั้นนะ เป็นของฝากหั้นนะ เดี๋ยวเดือนหน้าป้าจ๋าสิไป FF อีกอยู่ <laughs> ได้มาเจ็ดผืนค่ะ เพราะว่ามันนี่เบิด เอาของลูกก่อน นี่ สวยงามมากนะคะ ไปวัดไปวาเนาะค่ะ ไปงานสำคัญสำคัญ ก็บ่สมศักดิ์ศรีป้าจ๋าปานใดดอก ป้าจ๋าแหล่นะ สวยเนาะ นี่ สวยเด้ <laughs> ส่ำนี้เนาะจ้ะ สวยงามมาก ป้าจ๋าได้มาเจ็ดผืน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากไปเบิ่งก็เข้าไป เพิ่นบอกว่าเฮือนคำแก้วได้เนาะ ห้องเสื้อเฮือนคำแก้วนี่ล่ะ จังหวัดน่านเนาะค่ะ พิมพ์เข้าไปก็สิเห็นเพิ่น พี่คนสวยๆ หั้นนะ หน้าเพิ่นสวยๆ ค่ะ สวยงามอลังการ ป้าจ๋ามักไง ป้าจ๋ามักแบบเพิ่นเนาะค่ะ มักแบบ มัก มันสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวก็จะสิไปเย็บเอาเอง ก็มีอีกแบบหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้มาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเอิ้นว่าหยังบ่ ข้างในค่ะ แต่อันนี้ยังบ่มีเด้อจ้ะ ต้องไปเฮ็ดเองใส่เองนะ
เย็บโต่ง เย็บโต่ง
เออ ไปเย็บไปหยังเองนะ โอ้ ยังอีกผืนหนึ่งว่าซั่น เดี๋ยว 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 ป้าจ๋าเว้าสิลาส่ำนี้ค่ะ
ป้าจ๋าสิแต่งให้เบิ่งบ่จ้ะนี่ ไปใส่เสื้อขาวมาให้
สีนี้ชอบมากค่ะ เนี่ย แม่ชอบสีแบบลักษณะแบบนี้
แม่
สีแบบเนี่ย
สิบอกนะคะ คนนึงเป็นคนเอฟจ้า ลูกเป็นคนเอฟ แม่เป็นคนอยากใส่
เพราะว่าป้าจ๋าเอฟบ่เป็นนะ นี่ นี่
บ่ฮู้ว่าแม่มักแบบใด นี่คือเอฟมั่ว
นี่ อุ้ย สวยงามค่ะ
เออ สวย สวย แม่ เหมาะ เหมาะ อันนี้นะ เหมาะเลย ใส่เสื้อขาวได้เลยนี่
เออ ไปวัดไปวานะ เป็นของต้อนของฝาก ได้งามมาก สีนี่ก็งาม มีแต่ตัวงามๆ เลยเด้อ ป้าจ๋าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าความงามมันแค่ใด
เขาปักดิ้นด้วยนะ
ปักดิ้นงาม แล้วมันมี ถ้าเกิดว่าเห็น
เขาปักดิ้นทองด้วยนะ
ถ้าเห็นสีขาวเด้อ
ที่จริงละ
ถ้าสีขาวก็เป็น เอามาให้หน่อยเด้อ
ก็เป็นพิมพ์ พิมพ์ไหม
นี่ นี่
ปักเนาะ ไม่ใช่พิมพ์นะ
งามงามงาม
ถูกด้วย
นี่ นี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ สวยงามมาก
นี่ อันนี้ผืนนี้แม่ชอบที่สุด
นี่ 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 ป้าจ๋ามักตีนซิ่นนะ บ้านเฮาเอิ้นตีนซิ่นเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮา เพิ่นทำได้สวยงามมาก ทอ เพิ่นทออะนะ เฮือนคำแก้วบอกว่าเพิ่นทอได้สวยหลายๆผืนเนาะค่ะ หลายๆผืน ป้าจ๋าก็ได้มาเจ็ด
เจ็ดผืน
นะคะ เจ็ดผืน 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 อันนี้นี่ ราคานี่แล้วแต่โปรเนาะ แล้วแต่ไผสิเอฟทันว่าสิซื้อโปรใดโปรใด
นาทีทองนะ
เพราะว่าบางชิ้นก็สิมีแค่ผืนเดียวหรือสองผืนแค่นั้นน่ะนะค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ แล้วแต่ความชอบ เดี๋ยวป้าจ๋าก็ยังสิเอาอีกอยู่ อยากได้สีพื้นนะ สิบ่เอาแบบนี้ แต่ว่าป้าจ๋ามักแบบนี้ แต่อยากได้สีแบบโทนสีลวดแบบนี้นะ เอาไว้งานสำคัญสำคัญ แล้วก็ไว้เป็นของฝากของต้อนเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ป้าจ๋าเอามาอ้าง <laughs> ยายอันนี้มักอ้างมักอวดแท้ บ่ มาแบ่งปันเนาะค่ะว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ราคามันก็จับต้องได้แบบนี้ค่ะ น่าจะเชิญชวนนะคะ ห้องเสื้อ ห้องเสื้อ
เฮือนคำแก้ว
เอาของเพิ่นมาแล้วก็มารีวิวให้เพิ่นนำ เพิ่นบ่ได้บอกว่ารีวิวให้ได้ เพราะว่ายอดขายเพิ่นก็ปังอยู่แล้ว แต่ป้าจ๋าเห็นว่าเห็นสมควรว่า มันสวยงามอะนะ
ถูกและดี
แม่น มันถูกและดี ไปเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบที่ป้าจ๋าคิดว่ามันสวยงาม ขนาดพ่อบ้านเห็นยังบอกว่าสวย ราคามันจับต้องได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าขี้อวดไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ ป้าจ๋าจักสิโชว์ใส่
<laughs> สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ วันนี้พี่จะพาทุกคนมาชมผ้าถุงนะฮะ นี่ อย่าบอกยายจ๋านะคะว่าพี่นอนตรงนี้ ขอร้องละ ขอร้องละ อย่าบอกยายจ๋านะฮะ พี่ขอนอนก่อน ผ้าถุงเขาหอมจริงๆฮะ หอมมากเลยทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ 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 พี่ขอยืมใส่สักตัวนะครับ โอ้โห มันสวยมากเลยนะฮะ ดูสิฮะ โอ้ย พี่ขอไปตัดชุดสักตัวนะคะยายจ๋า ทุกคน พี่หล่อไหมฮะ นี่จะทำเป็นหมวกนะคะ ปึ๊บปึ๊บ แม่ยายจ๋าไม่รู้จะอนุญาตหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทุกคน บ๊ายบายฮะ